สวัสดีครับทุกท่านครับหลายท่านอาจจะทราบดีแล้วนะครับผมว่าทาง Heropom ของเรามี product ที่เป็นพวกหวีเหล่านี้ด้วยนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องหวี ว่าตัวไหนใช้ยังไงหลายท่านยังไม่ทราบว่าต้องใช้ยังไงอะไรแบบไหนหวีที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับจะมีเป็น3แบบแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตัว slicker นะครับ slicker เนี่ยจะไว้สางขนนะครับผมจะไว้สางขนนะตัวนี้แต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะครับเรามาดูกันว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้บ่อยเนี่ยเราใช้เวลาไหนบ้างหลายท่านใช้ตัวนี้ไม่ถูกต้องนะครับพอใช้ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย ก็จะเกิดภาวะที่ ขนน้องหายไปนะครับผมสำหรับตัวที่2นะครับที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นตัว pin brush แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัว pin brush แบบนี้เราใช้ตอนไหนเมื่อไหร่ประโยชน์เป็นยังไงนะครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็นหวีซี่สแตนเลสแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเนื้อซี่สแตนเลสของ Heropom จะแบบดีดได้เลยนะครับเรียว คมนะครับผม smooth มากๆตัวนี้ใช้ดีมากในชีวิตประจำวันผมจะใช้แบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง3ตัวนี้นะครับที่เราใช้นะครับในการหวีขนว่าตัวไหนใช้อะไรยังไงประโยชน์ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงและแน่นอนครับผมใช้คู่กับตัวสเปรย์พอยตันตัวนี้นะครับผมฉีดก่อนหวีช่วยให้หวีง่ายและลื่นมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้เป็นไงข้อแตกต่างกันแบบไหนแบบไหนควรใช้จุดไหนข้อเสียมีอะไรบ้างโอเคครับวิธีการใช้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับก่อนที่จะใช้อะไรก็ตามนะครับผมจะใช้ตัวสเปรย์พอยตันลงก่อน ผมจะฉีดสเปรย์พอยตันเบาๆแบบนี้ ฉีดเบาๆแบบนี้ลงไปก่อน ฉีดเบาๆแบบนี้แล้วก็ลูบ เพื่ออะไรตัวสเปรย์พอยตันจะเป็นตัวบำรุงขนนะครับ ตัวนี้น้ำมันไม่ได้ไหลเยิ้มนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ลงถึงผิวหนังนะครับไม่มีทางลงถึงผิวหนังของ สุนัขได้แน่นอนนะครับเพราะสเปรย์เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นของขนไม่มีทางไหลลงไปจนถึงชั้นผิวหนังแน่นอนนอกจากจะแหวกขนแล้วฉีดลงไปจริงๆนะครับไม่มีทางที่จะโดนผิวหนังได้แน่นอนนะครับตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ตรงชั้นขนเนาะทีนี้ ในวัยเด็กเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะไม่ได้ใช้ slicker เท่าไหร่ยกเว้นเวลาเราอาบน้ำตัว slicker คือตัวนี้นะยกเว้นเวลาเราอาบน้ำแล้วขนข้างนอกเขาแบบรู้สึกว่าพันกันไปมาเราอาจจะใช้ตัว slicker เนี่ยลูบผิวแบบนี้ก่อน ผิวนอกนะครับแค่นี้แต่เราจะไม่ได้ใช้หวีตัวนี้ในการหวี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 แบบนี้นะครับน้องๆจะเจ็บนะครับผมเจ็บแล้วเกิดอะไรขึ้นเจ็บแล้วเกิดอะไรขึ้นบางคนใช้หวีอู้จุ๊กจุ๊กอย่างเงี้ยเขาเจ็บแล้วเขาจะกลัวหวีทีนี้ตัวหวี slicker เนี่ยเขาจะดึงขนชั้นในที่เรียกว่าขนสำลีออกมาเยอะพอดึงขนชั้นในที่เป็นขนสำลีออกมาเนี่ยจะทำให้อะไรเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าขนชั้นใน ถ้าเราหวีแบบเมื่อกี้ ก็จะเรียกว่าขนชั้นในขนชั้นในเนี่ยจะหลุดออกมาพอหลุดออกมาแล้วขนน้องแทนที่จะฟูใช่ไหมครับก็จะบางลงเหลือแต่ขนหยาบที่เป็นขนเส้นแข็งเส้นใหญ่ ขนก็จะทิ้งตัวลงไม่พองแบบนี้นี่คือการใช้ที่ผิดดังนั้นเราอย่าใช้ slicker ในชีวิตประจำวันนะครับเอาวางไว้ก่อนเนาะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครอยากสำหรับสุนัขลูกสุนัขเด็กๆแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือหวีสแตนเลสเราจะลงเลย ผมจะใช้หวีสแตนเลสซี่ห่างก่อนนะครับในการลง ค่อยๆนะครับผม ค่อยๆหวีเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะเห็นความฟูหลังจากฉีดสเปรย์พอยตันตัวนี้แล้วนะครับเราก็จะมา เริ่มหวีตี สิ่งที่จะต้องหวีให้ผ่านบ่อยที่สุดคือหลังหู ซี่ความลึกของหวีนะครับมันจะผ่านตรงหลังหูไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหลังหูเนี่ยเป็นจุดที่มีปัญหามากที่สุดคือขนชอบพัน ดังนั้นถ้าเราหวีปุ๊บผ่านไปแบบนี้ หูน้องเนี่ยจะไม่มีขนที่พันกันเป็นก้อนแน่นอนเพราะตัวความยาวของซี่สแตนเลสตัวนี้ของ heropom เนี่ย หวีได้ลึกและลื่นนะครับน้องไม่เจ็บและหวีตีขนได้พองมากๆหวีตีขนได้พองมากๆนะครับตัวหวีตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับส่วนซี่ฝั่งซี่ถี่เนี่ยเราสามารถมาลงตรงเขี่ยตรงตาตรงนี้ได้นะครับผมเขี่ยตรงแก้มได้นะครับ แบบนี้ได้เลยตรงหัวได้ นะครับก็จะทำให้แบบปุกปุยตีขนได้แตกมากขึ้นใช้ได้แม้กระทั่งช่วงขาสำหรับเด็กๆวัยนี้นะครับตั้งแต่2เดือนถึง 4-5 เดือนเนี่ยก็ใช้ตัวหวีซี่สแตนเลสซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้คือที่ผมใช้นะครับตรงช่วงจักระแล้ ตรงใจจักระแล้ก็หวี นะครับ หวีตีไปเลยตรงก้นอะไรก็แล้วแต่นะครับผม หวีไปนะ หวีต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 ีให้พองไปเลย หวีตีให้พองไปเลยนะครับผม นี่ หวีตีให้พองแบบนี้ไปเลย แบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับแค่ตัวนี้ตัวเดียวสำหรับเด็กแบบนี้ถือว่า work แล้ว นะครับเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเห็นไหมครับพองหล่อมากๆแล้วก็ลดขนพันกันได้ด้วยเพราะเด็กๆขนเขายังไม่พันกันดังนั้นการที่เราลงหวีที่เป็นสแตนเลสเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้ขนเขาไม่ยุ่งแล้วต้องใช้คู่กับตัวสเปรย์พอยตันนะครับเพราะใช้สเปรย์พอยตันปุ๊บจะหวีลื่นแล้วก็ขนเนี่ย นุ่มการหวีอย่าไปดึงอย่างนี้นะครับคือทิ่มแล้วถอยออกมา คือการตีขนนั่นเองนะครับผม ความยาวของซี่หวีมันจะไปเคลียร์ขนที่พันกันชั้นในอยู่แล้วนะครับ ความยาวของซี่เนี่ยจะไปเคลียร์ขนชั้นในที่พันกันนะครับผมเพราะเนี่ยหลายคนถามว่าหวียังไงทำแบบไหนเนี่ยนะครับคือวิธีการหวีแล้วเห็นน้องไหมครับ ฟูหล่อมากๆใช้ได้ทุกส่วนเลยนะถ้าของใครสอนให้น้องนอนหงายได้จะดีมากๆเลยเนี่ยครับ สอนให้น้องนอนหงายได้แบบนี้นะครับค่อยๆฝึกนะครับผม การฝึกคือทำให้เขาไม่เจ็บด้วยนะครับถ้าเขาเจ็บแล้วเขาจะไม่ชอบการหวี ดังนั้นเราให้เขานอนหงายแบบนี้เราจะได้หวีได้ทุกซอกทุกส่วนได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเป็นขยุกขยุยตรงนี้สามารถใช้อุ้งตรงหลังขาตรงนี้เราสามารถใช้สลิกเกอร์ได้นะครับมันจะทำงานได้ง่ายหน่อยสลิกเกอร์ลงก่อนได้อย่างนี้สลิกเกอร์ลงก่อนแม่มา เนี่ยก็หวีเห็นไหมครับการนอนหงายมันจะทำให้เราหวีตรงคอตรงอะไรเขาได้ นะครับเพราะฉะนั้นพยายามฝึกให้เขานอนหงายนั่นคือจะดีมากๆนะครับ ฝึกให้เขานอนหงายแบบนี้ให้เราจะดีมากๆเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับก็หวีตรงแก้มตรงอะไรได้เลยเห็นไหมน่ารักมากนะครับผมเพราะฉะนั้นการหวีขนไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้เป็นอย่างนี้ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้นะครับถ้าอยากจะใช้เนี่ย ใช้อย่างนี้ได้ตีขึ้นมา ตีขึ้นมาแต่ว่าส่วนใหญ่สำหรับเด็กวัยนี้ผมจะใช้ตัวนี้เยอะสุดตัวนี้รองลงมาตัวนี้ก็แทบจะน้อยที่สุดนะครับ1 2 3นะครับใช้แบบนี้สำหรับน้องวัยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับน้องปอมตัวโตเนี่ยเราจะใช้ตัวไหนอะไรแบบไหนยังไงตอนไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมโอเคครับสำหรับน้องปอมที่โตแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้หวีอะไรยังไงแบบไหนนะครับ สำหรับการขึ้นโต๊ะแบบนี้แล้วใช้ถ้าใครมีสายจูงประกวดแบบนี้แล้วคล้องที่คอเวลาเราใส่เข้าไปใช่ไหมครับขนตรงซอกตรงคอเนี้ย ขนตรงซอกตรงแก้มอ่ะมันก็จะค่อย ติดนะครับผมคือจะโดนสายคล้องไว้อยู่เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะใช้หวีตัวนี้ในการเคลียร์ในการดึงเสี้ยวขนออกมานะครับผมดึงเสี้ยวขนออกมาก่อนนะครับผม ใช้ดึงเสี้ยวเป็นขนที่โดนทับออกมาเพื่อให้เขาพองเต็มที่เราจะใช้ด้านนี้นะครับแล้วก็เขี่ยขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าขนมันติดแบบเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับเราควรลงตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่ตัวสเปรย์พอยตันก่อน นี่ลงไปเลยที่ผิวระวังโดนตานะครับ อย่างนี้ลงไปก่อน ฉีดแล้วลงแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ลูบนะครับ ฉีดแล้วลงแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ลูบ นะครับใช้ตัวสเปรย์พอยตันตัวนี้ก่อนนะครับจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับจะทำให้ขนเขาไม่หนี ไม่แห้งเกินไปนะครับผมแล้วก็ไม่พันนะครับ ทีนี้ไอ้เวลาเราใส่สายจูงอ่ะมันจะชอบติดที่คอเราเขี่ยออกมาก่อน เขี่ยออกมาก่อน จากนั้นนะครับขนเนี่ยถ้าในตัวเขาไม่ได้พันกันนะครับเราจะใช้ตัวนี้ก่อน สำหรับตัวนะครับผมถ้าตีเข้าทรงหน่อยผมจะใช้ตัวนี้ก่อน ตัวหวีแปรงเนี่ย ตรงหางเงี้ย คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าธรรมชาติหรือ ขนน้องปอมเนี่ยเขาจะมีขนที่เป็น2ชั้นถ้าลักษณะขน2ชั้นคือขนที่เป็นนุ่มๆแบบนี้ครับถ้าเป็นสีส้มก็จะเป็นสีอ่อนๆเนาะถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นสีออกเทาๆแบบนี้คือถ้าเราใช้ตัว slicker ลงที่ตัวแบบนี้ทีละชั้นเกินไปอ่ะ ขนเขาจะแบบ โดนดึงขนชั้นในออกมาหมดแล้วขนก็จะไม่พองนะครับแล้วเขาจะเจ็บด้วยนะเนี่ยโดนดึงขนชั้นในปื๊บปื๊บถ้าเราใช้ slicker นะครับ ใช้ slicker จะเห็นเลยว่านี่ ขนที่หลุดออกมา เนี่ยครับขนที่หลุดออกมา คือขนตัวนี้มันเป็นตัวพยุงให้ขนมันพองมันฟูมันสวยแต่ทีนี้พอเราใช้ตัว slicker บ่อยๆกับตัวเขาอะครับมันจะทำให้แบบนี้เลยทีนี้จะเหลือแค่ขนหยาบแล้วมันก็จะทิ้งตัวลงเป็นขนแบบทิ้งๆไม่ฟูไม่แน่นดังนั้นขนตัวนี้เราควรเลี้ยงไว้การเลี้ยงไว้คือเลี้ยงไม่พันด้วยนะครับไม่ให้มันพันแต่ไม่ได้ไปดึงมันออกมานะครับไม่ให้มันพันกันให้มันพยุงขนให้มันพองดังนั้นการเลือกใช้หวีนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญเราควรใช้หวีตัวนี้ตีเข้าไปสำหรับขนในจุดที่ไม่พันนะแต่ slicker ถ้าเกิดว่าขนเขาพันกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าขนเขาพันกันแล้วเราต้องใช้ slicker ในการเคลียร์นะครับแต่ถ้าในชีวิตประจำวันถ้าเราไม่อยากให้ไปถึงขั้นขนพันกันเราก็จะใช้ตัวนี้ตีก่อน ผมจะใช้ตัวนี้เลยนะครับ คือตัวนี้มันจะตีขนได้ด้วยนะครับการทำคือแบบเราสะบัดข้อมือแบบนี้เนี่ย ขนเขาจะพองขึ้นสวยขึ้น มันจะไม่ทำให้แบบ ขนเสียพังไปเลยไม่ใช่เห็นไหมครับเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตีตรงหัว ตรงนี้ ตีลงไปก่อนนะครับผม ตีลงไปก่อน ตีลงไปก่อนสำหรับตัวนี้นะครับตัวพินบัตร ตีพับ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  ตีตบตบคือเหมือนเป็นการเนี่ยทำข้อมือแบบผมนะครับ มันจะทำให้ขนเขาพองขึ้นแล้วดูฟูดูแน่นดูคงความแน่นเห็นความแน่นของขนในปอมอยู่ เห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือหน้าที่ของตัวพินบัตรตัวนี้แล้วนะครับคือจะตี ให้พองได้เลย แบบนี้นะบนตัวเขาฟึบฟึบฟึบ แบบนี้ จัดแต่งเข้าทรง เห็นไหมครับแล้วตัวการเวลาเราฉีดสเปรย์พอยตันแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆช่วยทำงานให้ง่ายขึ้นได้ง่ายขึ้นมากๆเลย นะครับเห็นไหมครับพองขึ้นไหมหล่อขึ้นนะทีนี้เราจะมาดูกันว่า <coughs> หลังจากนั้นตัวอื่นล่ะใช้ยังไงเราจะมาต่อด้วยหวีซี่สแตนเลสในการตีตรงคอ นะครับ หวีซี่สแตนเลสในการตีช่วงคอให้ขึ้นมายิ่งกว่าเดิม แล้วหวีซี่สแตนเลสเนี่ยหน้าที่ของเขาคือความยาวของซี่หวีอ่ะ มันจะทิ่มลงไปได้ถึงชั้นขนข้างใน มันจะทำให้ขนไม่พันกันด้วยอ่ะเราจะตีขึ้นมา ใช้ในการสับตีขึ้นไป มันจะได้ layer ของความพองขึ้นมาอีก มากกว่าพินบัตรเมื่อกี้ pin brush เราใช้ในการตีเข้าทรงเข้ารูปแล้วสังเกตไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอคืออะไรไม่ว่าเราจะใช้ทั้งสองตัวนั้นเลยขนที่เสียเนี่ย มันจะไม่ค่อยหลุดออกมาแล้วยิ่งหวีสแตนเลสเห็นไหมครับขนที่เสียที่หลุดออกมาเนี่ยคือขนที่จะร่วงแล้วจริงๆแต่แตกต่างจากตอนที่เราใช้ slicker มันจะดึงเยอะมากๆเนี่ยครับมันจะดึงเยอะมากๆเพราะฉะนั้นจะทำให้ขนชั้นในที่เป็นตัวพยุงให้ขนพองๆอ่ะมันหายไปหลายคนก็ถาม heropom ทำยังไงทำไมขนเยอะกินอะไรจริงๆการกินมันไม่ได้เป็นตัวให้ทำให้ขนแบบดีไม่ดีต่างกันขนาดนั้นนะครับแต่การเลือกใช้หวีการตีขนที่ถูกต้องเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับการเลือกใช้หวีการตีขนที่ถูกต้องอันนี้สำคัญมากๆนะครับ นี่อ่ะ หลังหูเหมือนน้องตัวเล็กเลยก็หวีผ่านหลังหูเพื่อให้ไม่ให้ขนที่หลังหูเขาพันกัน นะครับหวีผ่านหลังหูตี จับสะบัดเบาๆนะครับใช้ข้อมือเบาๆเนี่ยแล้วหัวเขาจะฟูเห็นไหมครับ ฟูพองขึ้นมาเยอะ นะครับผม แบบนี้ แต่จริงๆการเคลียร์ขนอันนี้มันเป็นการแต่งขนเวลาขึ้นโต๊ะเนาะแต่ถ้าเราจะหวีที่บ้านอ่ะให้เขาหงายท้องหวีตรงท้องด้วยนะครับผมเหมือนน้องปอมตัวเล็กที่ผมสาธิตให้ดูเลยเห็นไหมครับโคล่าก็ฟูขึ้นมาจากตอนแรกเลยนะครับทีนี้ต่อมาเรามาดูกันว่าตัว slicker ผมจะใช้ตอนไหน ส่วน slicker เนี่ยผมจะตีตรงหน้าขา เราจะไม่ครูดครูดขึ้นอย่างนี้ครับไม่จับขาแล้วมาหวีคลืดคลืดขึ้นอย่างนี้นะครับการใช้ slicker คือจับหน้าแบบนี้แล้วก็ เหมือนการกระทุ้งกระทุ้งอะครับปึ้งปึ้งปึ้งเพื่อให้ขนมันแตกขึ้นมา ผมจะใช้ตรงกับตรงขาเขา ตรงหน้าขาอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะตีตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้ แล้วพอเราตีอ่ะ ตีด้วยตัวเนี้ย เห็นไหมครับขาจะดูฟูดูอ้วน ตีนะครับไม่ใช่ลูดขึ้นนะครับ เห็นไหมเรามาดูขาทีเนี้ยข้างที่ตีกับข้างที่ไม่ตีความละเอียดเห็นไหมครับ ขาข้างนี้ดูอ้วนขึ้นดูฟูขึ้นขาข้างนี้ยังดูแบบเหี่ยวขนยังแบบกระเซาะกระเซิงเพราะเราจะใช้ตัวนี้ในการตีหน้าขานะครับตีขนในช่วงขาเห็นไหมครับความแตกต่างเนาะเห็นเนาะตัวนี้จะขนแบบไม่ขาดูไม่อ้วนเท่าแต่ฝั่งนั้นดูอ้วนดูฟูแล้วทีนี้เราก็มาทำสองข้างให้เท่ากัน ตีลงไปตรงหน้าขา นะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้กับขานะครับผม กับอุ้งเท้าแบบนี้ เห็นไหม แล้วตัวนี้ใช้ดีมากนะครับใช้ดีกว่ารุ่นไม้นะแต่รุ่นไม้ถ้าใครอยากได้ถูกหน่อยก็รุ่นไม้ก็พอใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้ใช้ดีจริงเห็นไหมครับ ขาเนี่ยก็จะฟูขึ้น ดูอ้วนขึ้นดูขนละเอียดขึ้น ดูมนดูหล่อขึ้นเยอะนะครับทีนี้กับขาหลังเราก็ทำเหมือนกัน เนี่ยกับขาหลังเราก็ทำเหมือนกันตุ้ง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 อย่างนี้นะครับ ใช้การตีตีนะครับไม่ใช่การแบบไปสะบัดสะบัดอย่างนี้นะ ใช้การตีตีทุ้งทุ้งหน่อย ข้างหน้า เนี่ยตึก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 แล้วเห็นไหมครับขนมันไม่มีขนติดออกมาเลย ไม่มีขนเสียติดออกมาเลยแล้วขาเขาจะอ้วนกลม ฟูดีมากๆเลย เห็นไหมครับขาก็จะยิ่งดูใหญ่ขึ้น เมื่อเราเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้หวี นะครับเมื่อเราเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้หวี เนี่ย เทียบกัน นะครับความสวยความแตกละเอียดของขนน่ะฝั่งนี้มันจะดูละเอียดกว่าเมื่อเราลงแล้ว แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงแล้วก็มาทุ้งหน่อย เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้กับตรงช่วงขา นะครับ นี่ครับเห็นไหมนี่ แค่นี้เองนะครับนี่คือวิธีการใช้หวีทั้ง3แบบนะครับ นี่คือวิธีการใช้หวีทั้ง3แบบเลยนะครับว่าเราใช้ยังไงนะครับผมอะไรยังไงตอนไหนแบบไหน นะครับนี่คือวิธีการนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวตีพอง เห็นไหมครับ ก็จะทำให้อกเขาแน่นเขาฟูเขาพองมากขึ้นเลย นะครับอกแน่นฟูพองขาเขอ เขาคือการหวีขนน่ะไม่ใช่การทำลายขนแต่ถ้าเราใช้สลิกเกอร์ตัวนี้กับตรงจุดที่เราไม่ถูกต้องอะครับแทนที่มันจะทำให้เกิดข้อดีแต่มันจะเกิดข้อเสียนะครับแทนที่มันจะเกิดข้อดีจะเกิดข้อเสียดังนั้นเรามารู้จักการใช้หวีทั้ง3แบบเรียบร้อยกันแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าอะไรใช้ยังไงแบบไหนตรงส่วนไหนนะครับอันนี้ ความสำคัญนะครับก็จะเป็นเรียงอย่างเงี้ยวันนี้หลายท่านนะครับก็จะเข้าใจกันแล้วเนาะว่าหวีตัวไหนใช้อะไรยังไงตัวไหนใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมจริงๆก็จำเป็นต้องมีทั้ง3แบบอันนี้บอกไว้ก่อนจำเป็นต้องมีทั้ง3แบบแต่ใช้เยอะ ใช้บ่อยนะครับผมแตกต่างกันนะครับผม แล้วก็ผมจะใช้คู่กับตัวสเปรย์พอยตันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากได้สินค้านะครับทั้งหมดนี้ heropom ของเรามีนะครับของพวกนี้เป็นของที่เราใช้จากประสบการณ์แล้วเรารู้สึกว่าใช้ดีแล้วสั่งทำนะครับซึ่งจะตีตาประทับ heropom นะครับตีตาประทับ heropom ทั้งหมดเลยนะครับก็สามารถคลิกไปที่ Line @heropom นะครับเป็นลิงก์ Line Shop นะครับเป็นลิงก์ Line Shop ของ @heropom นะครับหรือว่าทักไปที่ Line @heropom ก็ได้นะครับผมก็เข้าไปช้อปปิ้งได้เลยทั้งหมดนี้นะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับการใช้หวีของแต่ละชนิดการเลือกใช้การใช้ว่าจุดไหนอะไรยังไงแบบไหนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ